แต่งหน้าทุกวันอย่างเราเนี่ยนะคะบอกเลยค่ะ การเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ใช้สบู่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้สบู่ก้อนก็ทำให้หน้าตึง สบู่เหลวก็ทำให้หน้ามัน โอ้ยสารพัดปัญหาผิวหน้านะคะ แถมยังสารเคมีจากเครื่องสำอางที่อยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยก็ต้องขจัดออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นปัญหาสิวอุดตันเกิดแน่นอนค่ะ และวันนี้ไม่พูดเยอะนะคะ วันนี้อยากจะมาแนะนำสบู่ตัวหนึ่งซึ่งใช้มานานแล้วต้องบอกก่อนเลยนะคะสบู่ตัวนี้เอใช้มาตลอดนี่คือสบู่เบลนะเป็นสบู่ถั่งเช่า ซึ่งสารสกัดถั่งเช่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แพงมาก และถ้ากินมันดีต่อร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาล้างหน้านะคะคอนเซปต์ของเราคือต้องสวยด้วยและปลอดภัยด้วยนะคะ ตัวนี้สารสกัดจากธรรมชาติค่ะสบู่เบลตัวนี้ดูนะคะ จะให้ดูข้างในเลย เขาพิถีพิถันตั้งแต่แพ็กเกจเลยนะคะเขาซีลเป็นซองมาอย่างดีและซองสวยมาก กล่องก็คือน่าใช้ทุกอย่างนะคะ ทุกขั้นตอนเขาทำมาแบบว่ามีคุณภาพจริง ๆนะคะ จะให้ดูข้างใน แกะออกมานะคะ เป็นแบบนี้คือเขาทำมาดีอ่ะ
สบู่ถั่งเช่าก้อนนี้เป็นสารสกัดมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายก็คือใช้ได้เลยนะคะ แนะนำนิดนึง เวลาใช้เสร็จแล้วนะคะ ควรเก็บไว้ในที่แห้ง ไม่ควรเก็บในที่ชื้นหรือว่าที่เปียกนะ เพราะว่าจะทำให้สบู่ละลายเร็วนั่นเองนะคะ และวิธีใช้คือเราควรถูสบู่บนมือให้เป็นฟองก่อนนะคะ ไม่ควรเอาสบู่ไปถูหน้าโดยตรงเลยนะคะ ก้อนนี้นะคะเขาได้พัฒนา base สบู่กลีเซอรีนมา 10 ปีเต็มแล้วนะคะ จนได้ base ที่เป็นสบู่ที่มีค่า pH Balance ผิวที่สุด พอถูถูทั่วหน้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีก่อนค่อยล้างออกนะคะ เพื่อที่จะให้สารสกัดต่างๆเนี่ยเข้าไปบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนั่นเองค่ะ เมื่อใช้ต่อเนื่องจะทำให้ผิวกระจ่างใสลดสิวลดฝ้าผิวหน้าชุ่มชื้น ไม่กัดผิวไม่ทำให้ผิวบางด้วยค่ะ เพราะตัวนี้ไม่มีโซดาไฟไม่ทำร้ายผิวแน่นอน และยังสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวด้วยล่ะค่ะ
เอาจริงๆเราอยากจะขอบคุณเจ้าของแบรนด์มากเลยที่เขาคิดสูตรดีๆแบบนี้มาให้เราได้ใช้ เพราะว่าเอน่ะมีปัญหากับสบู่ก้อนมากๆคือใช้แล้วหน้ามันตึงหน้ามันเอียดหน้ามันแห้งนะคะ แต่ก้อนนี้จบปัญหาเรื่องนี้ไปเลย ชอบมากอ่ะอยากให้ทุกคนที่ได้ใช้สบู่ก้อนอยู่นะชอบใช้สบู่ก้อนในการล้างหน้านะลองเปลี่ยนมาใช้เบลสบู่ถั่งเช่าก้อนนี้นะคะแล้วคุณจะพบกับมิติใหม่ของการใช้สบู่ล้างหน้าที่มันตอบโจทย์ผิวได้ดีมากๆนะคะ ลองใช้ดูไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะก้อนนี้